ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเกษตรสมบูรณ์ เป็นสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมิ กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ บริหารงานโดย นางนวพรสุยวงศ์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเกษตรสมบูรณ์ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ดำเนินงานสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขมีครูและบุคลากรทางการศึกษาจัดการเรียนรู้จำนวน ห้าสิบหก คน ดำเนินการจัดการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับให้กับผู้เรียนจำนวน สามพันหกร้อยสิบสี่ คน จัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองให้กับผู้รับบริการจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยแปด คน และจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้กับผู้รับบริการจำนวน สี่หมื่นแปดพัน คน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเกษตรสมบูรณ์ได้คิดค้นนวัตกรรมการแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุขในสถานศึกษา โดยมีแนวคิดในการพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะความรู้และทักษะชีวิตมุ่งสู่วิถีชีวิตแบบใหม่ห่างไกลยาเสพติดและอบายมุขโดยใช้รูปแบบเกษตร เอ็น เอฟ อี โมเดล ภายใต้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่มุ่งให้ผู้เรียนมีทักษะความรู้และทักษะชีวิตประกอบด้วย K คือ Knowledge หรือความรู้ทางวิชาการ A คือ Attitude หรือทัศนคติที่ดี S คือ Skill หรือทักษะที่สำคัญในการดำรงชีวิต E คือ Experience หรือประสบการณ์ในการเรียนรู้ และ T คือความสามารถด้านเทคโนโลยี และผู้เรียนต้องมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ดังนี้ N คือ New Normal ผู้เรียนสามารถปรับตัวเข้าสู่วิถีชีวิตใหม่ให้ทันหรือพร้อมรับความเปลี่ยนแปลง F คือ Freedom ผู้เรียนมีเสรีภาพด้านความคิดการแสดงออกที่ถูกต้องเหมาะสม E คือ Education ผู้เรียนได้เรียนรู้และมีคุณวุฒิการศึกษาตามระดับ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเกษตรสมบูรณ์ ได้ดำเนินงานขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการดังนี้ มาตรการที่ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง สถานศึกษาได้ดำเนินงานกิจกรรมห้องเรียนสีขาวและประเมินห้องเรียนสีขาวทุกตำบลเป็นรายไตรมาสและมีห้องเรียนสีขาวที่มีผลการประเมินดีเด่นคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบจุดเก้าหนึ่ง ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่งจุดสอง สถานศึกษาประกาศห้องเรียนสีขาวที่ผ่านเกณฑ์การประเมินตั้งแต่ระดับดีขึ้นไปและมอบเกียรติบัตรเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติงานเป็นรายไตรมาสในปีงบประมาณ สอง พันห้าร้อยหกสิบหก ได้จัดทำประกาศและมอบรางวัลจำนวน ห้า ครั้งในแต่ละไตรมาส และมอบรางวัลให้กับห้องเรียนสีขาวที่มีผลการประเมินรวมสูงสุด ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่งจุดสาม สถานศึกษาจัดทำโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ประกาศนโยบายการขับเคลื่อน เจ็ด มาตรการ แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานโครงการ จัดสภาพแวดล้อมในอาคารสำนักงานสกรตำบลให้เหมาะสม ติดตั้งป้ายห้ามสูบบุหรี่ ดื่มสุรา สอดแทรกเนื้อหาการป้องกัน และแก้ไขปัญหาการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และการดื่มสุราในกิจกรรมการเรียนรู้ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้เรียนในการขับเคลื่อนโครงการ เช่น การทำโครงงานห้องเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า ห้องเรียนปลอดสุรา และการประกวดภาพวาดเชิงสัญลักษณ์ต่อต้านยาเสพติดเป็นต้น จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยครูผู้สอนทุกคนจะต้องออกเยี่ยมบ้านผู้เรียน สำรวจข้อมูลการใช้สารเสพติดของผู้เรียน พร้อมทั้งให้คำแนะนำปรึกษา และมีการจัดกิจกรรมรณรงค์ให้ความรู้ร่วมกับชุมชนและภาคีเครือข่ายในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่งจุดสี่ สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท ดังนี้ หนึ่ง การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยสอดแทรกเนื้อหาความรู้เกี่ยวกับการป้องกันปัญหายาเสพติด สอง จัดกระบวนการเรียนรู้แบบโครงงานห้องเรียนสีขาวให้กับนักศึกษา สาม จัดกิจกรรมส่งเสริมอาชีพและกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับนักศึกษาที่เข้าค่ายบำบัดยาเสพติด ค่ายพระไกรสิงหนาถฟื้นคนดีสู่สังคม สี่ บุคลากรและนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดไวท์โซน ห้า บุคลากรและนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งกีฬาต้านยาเสพติด กศน.อิงภูเกมส์และกีฬากศน.เกมส์ในทุกระดับ หก กิจกรรมอบรมลูกเสือกศน.ต้านภัยห่างไกลยาเสพติดระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ค่ายลูกเสือภูกระแต เจ็ด จัดกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน อบรมให้ความรู้ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ณ สกร.อำเภอเกษตรสมบูรณ์ แปด บุคลากรและนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เก้า จัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพให้กับผู้เรียนที่มีงานทำ สิบ บุคลากรและนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาชุมชนในพื้นที่ สิบเอ็ด จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนหรือผู้รับบริการ สิบสอง จัดกิจกรรมการประกวดภาพวาดเชิงสัญลักษณ์และคลิปวิดีทัศน์ต่อต้านยาเสพติดในสถานศึกษา สิบสาม บุคลากรและนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมเกี่ยวกับสถาบันหลักของชาติ สิบสี่ บุคลากรและผู้เรียนร่วมงานประเพณีในพื้นที่เช่น งานเจ้าพ่อพญาแล งานพระไกรสิงหนาถ งานสืบสานตำนานสาวบ้านแต้ เป็นต้นมาตรการที่สอง มาตรการด้านการค้นหา ตัวบ่งชี้ที่ สองจุดหนึ่ง สถานศึกษามีระบบช่วยเหลือผู้เรียน ครูผู้สอนออกเยี่ยมบ้านนักศึกษา มีการจัดเก็บวิเคราะห์ข้อมูล ผู้เรียนรายบุคคลทุกภาคเรียน คิดเป็นร้อยละร้อย ตัวบ่งชี้ที่ สองจุดสอง สถานศึกษามีการคัดกรองผู้เรียน และจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้าทุกภาคเรียน ตัวบ่งชี้ที่ สองจุดสาม สถานศึกษาสรุปรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดไปยังต้นสังกัดทุกภาคเรียน มาตรการที่สาม มาตรการด้านการรักษา ตัวบ่งชี้ที่ สามจุดหนึ่ง สถานศึกษามีการกำหนดนโยบายการบำบัดรักษาและส่งต่อผู้เรียนที่มีการใช้สารเสพติด แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน กำหนดขั้นตอนการบำบัดรักษา นำนักศึกษาเข้าค่ายบำบัดยาเสพติด ค่ายพระไกรสิงหนาถ ฟื้นคนดีสู่สังคม ร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย และรายงานผลการดำเนินงาน ตัวบ่งชี้ที่ สามจุดสอง สถานศึกษาจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ แต่งตั้งคณะกรรมการผู้รับผิดชอบ กำหนดขั้นตอนในการดำเนินงาน ให้คำปรึกษากับผู้เรียนที่มีปัญหาด้านการเรียน การดำเนินชีวิต หรือการใช้สารเสพติด และรายงานผลการดำเนินงานมาตรการที่สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง ตัวบ่งชี้ที่ สี่จุดหนึ่ง สถานศึกษาติดตั้งตู้แดงเสมารักษ์ มีคลินิกเสมารักษ์ออนไลน์ เพื่อรับร้องเรียนเกี่ยวกับปัญหายาเสพติด หรืออบายมุข มีขั้นตอนการดำเนินงานที่ชัดเจน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบ มีการบันทึกรับเรื่องปัญหายาเสพติด หรืออบายมุข และรายงานผลการแก้ปัญหาดังกล่าว ตัวบ่งชี้ที่ สี่จุดสอง สถานศึกษาประกาศจัดตั้งชมรมเสมารักษ์ มีผู้เรียนในทุกตำบลสมัครเข้าเป็นสมาชิกชมรม และเข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์ หรือขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหายาเสพติด และอบายมุขในสถานศึกษาและชุมชนมาตรการที่ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ ตัวบ่งชี้ที่ ห้าจุดหนึ่ง สถานศึกษากำหนดนโยบาย กำหนดยุทธศาสตร์ วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ มีแผนงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดบุหรี่ และอบายมุข กำหนดมาตรการสำหรับผู้เกี่ยวข้อง และแต่งตั้งคณะกรรมการอำนวยการ คณะกรรมการดำเนินโครงการ และคณะกรรมการห้องเรียนสีขาวทุกตำบล ตัวบ่งชี้ที่ ห้าจุดสอง สถานศึกษา มีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาว แต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบ กำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน และมีการบันทึกในการใช้ห้องกิจกรรม ตัวบ่งชี้ที่ ห้า จุดสาม สถานศึกษาจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ เอ็ม โอ ยู กับหน่วยงานภาคีเครือข่ายเพื่อขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาวจำนวน แปด หน่วยงานได้แก่ที่ว่าการอำเภอเกษตรสมบูรณ์สำนักงานท้องถิ่นอำเภอเกษตรสมบูรณ์สถานีตำรวจภูธรเกษตรสมบูรณ์สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเกษตรสมบูรณ์โรงเรียนเกษตรสมบูรณ์วิทยาคมโรงเรียนเกษตรศิลปวิทยาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอภูเขียวและศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบ้านแท่นตัวบ่งชี้ที่ ห้าจุดสี่ สถานศึกษาจัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ เอ็ม โอ ยู ดังนี้ หนึ่ง จัดกิจกรรมบำบัดยาเสพติดในชื่อค่ายพระไกรสิงหนาถฟื้นคนดีสู่สังคมจำนวน สี่ รุ่นจำนวนผู้เข้ารับการบำบัด สองร้อย คน ณ อาคารองค์การบริหารส่วนตำบลสะพลทอง ร่วมกับที่ว่าการอำเภอเกษตรสมบูรณ์สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเกษตรสมบูรณ์สำนักงานท้องถิ่นอำเภอเกษตรสมบูรณ์สถานีตำรวจภูธรเกษตรสมบูรณ์และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สอง ผู้อำนวยการโรงเรียนเกษตรศิลปวิทยาเป็นคณะกรรมการสถานศึกษาคณะกรรมการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวคณะกรรมการจัดทำนวัตกรรมแก้ไขปัญหายาเสพติด สาม สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเกษตรสมบูรณ์ให้ความอนุเคราะห์บุคลากรทางการแพทย์ในการคัดกรองและตรวจสุขภาพนักศึกษาทุกภาคเรียน สี่ โรงเรียนเกษตรสมบูรณ์วิทยาคมให้ความอนุเคราะห์สถานที่และกรรมการตัดสินกีฬาในการจัดการแข่งขันกีฬากศน.อิงภูเกมต้านยาเสพติดครั้งที่หนึ่ง ห้า สถานีตำรวจภูธรเกษตรสมบูรณ์ให้ความอนุเคราะห์เจ้าหน้าที่ในการรักษาความปลอดภัยและลดเหตุทะเลาะวิวาทในสนามสอบปลายภาคเรียน หก สำนักงานท้องถิ่นอำเภอเกษตรสมบูรณ์ให้ความอนุเคราะห์บุคลากรร่วมเป็นคณะกรรมการสถานศึกษาและคณะกรรมการอำนวยการขับเคลื่อนนโยบายสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข เจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเกษตรสมบูรณ์ร่วมกับศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอภูเขียวคอนสารบ้านแท่นจัดกิจกรรมกีฬากศน.อิงภูเกมต้านยาเสพติดครั้งที่หนึ่งณสนามโรงเรียนเกษตรสมบูรณ์วิทยาคมเพื่อสร้างเสริมสุขภาพและสุนทรียภาพของผู้เรียนสร้างภูมิคุ้มกันจากปัญหายาเสพติดและอบายมุขตัวบ่งชี้ที่ ห้าจุดห้า สถานศึกษามีการแต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตามประเมินผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวกำหนดปฏิทินการกำกับติดตามบันทึกผลการกำกับติดตามและรายงานผลการดำเนินงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเกษตรสมบูรณ์ ได้ดำเนินงานห้องเรียนสีขาวในทุกตำบล โดยแต่ละห้องเรียนจะมีแผนผังแกนนำผู้เรียน สี่ ฝ่าย คือ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน ฝ่ายกิจกรรม พร้อมคติพจน์ประจำห้องเรียน แกนนำจะบันทึกการปฏิบัติงานในสัปดาห์ที่หนึ่งของทุกเดือน มีการจัดทำโครงงาน การจัดนิทรรศการความรู้ห้องเรียนปลอดยาเสพติดและอบายมุขในทุกสกรตำบล การดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเกษตรสมบูรณ์ ได้รับรางวัลประกาศเกียรติคุณ จากหน่วยงานต้นสังกัดและหน่วยงานภาคีเครือข่าย ได้รับการยอมรับจากชุมชน แต่ความสำเร็จที่ภาคภูมิใจของสถานศึกษา คือผู้เรียนผู้รับบริการ ได้รับการพัฒนาทักษะความรู้ ทักษะชีวิต มีวิถีชีวิตแบบใหม่ ห่างไกลยาเสพติด และอบายมุข มีภูมิคุ้มกันที่เข้มแข็ง และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเกษตรสมบูรณ์ ขอขอบพระคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านมาณโอกาสนี้ ขอบพระคุณค่ะ